สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรมุมตัส มิลมาน คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ สำหรับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกๆคนนะคะที่ประสบความสำเร็จไปจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา นะคะ โดยเฉพาะบัณฑิตจากวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ ซึ่งเราผลิตบัณฑิตเป็นรุ่นแรก วันนี้ก็เป็นเส้นชัยนะคะถึงจุดหมายปลายทางที่นำส่งเด็กๆก้าวสู่การเป็นบัณฑิตอย่างแท้จริงนะคะสำหรับการดำรงชีวิตหลังจากนี้นักศึกษาอาจารย์อยากจะฝากบัณฑิตทุกๆท่านนะคะให้มีความตระหนักรู้ในตนเองนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รู้คุณค่าในตัวเองและนอกจากที่เราจะต้องตระหนักรู้ต่อตนเองแล้วเนี่ยเราจะต้องตระหนักรู้ต่อสังคมด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เราได้อยู่รอดกับสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันและการก้าวเปลี่ยนของ คลื่นลูกต่างๆของโลกใบนี้ที่มันจะเปลี่ยนยุคจากยุคแล้วยุคเล่าเราเองทุกคนเนี่ยก็จะต้องสามารถที่จะปรับตัวที่จะอยู่กับสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับโลกในยุคปัจจุบันได้นะคะค่ะอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีและขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ